เห็นไหม นะบ้านเมืองเป็นยังไงอ่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะอะไรล่ะอยู่ๆก็เอาอีกแล้วอยู่ๆก็เอาอีกแล้ว คือคือคือเรื่องของเรื่องเนี่ย คุณยาสวัสดีครับเขาเล็ง ช่วงเวลาตี ตอนเรายุ่งยุ่งกับซีเกมที่จะจัดไม่ค่อยราบรื่นพอดีฮะ คือมันอาจจะเป็นในลักษณะ เป็นในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคือว่า คือของเขามันแย่อยู่แล้วนะในประเทศเขาอะไรมันก็แย่อยู่แล้วทีนี้ว่าถ้าเขาทำอย่างเนี้ยมันจะมีฝ่ายฝ่าย ฝ่ายที่เห็นใจฝ่ายที่สนับสนุนที่อะไรแบบเนี้ยว่ามันมันน่าจะมีลักษณะแบบเนี้ยนะฮะบางทีไปขอความเห็นใจไปขออะไรจากจากคนนู้นคนนี้เขาได้อะไรแบบเนี้ย นะเมื่อเวลามีการมีการ กระทบกระทั่งมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบเนี้ย กำลังจะเปิดซีเกม นี่จะจัดพิ